โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของ Murli ในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การเกิดของลูกบรามินนั้นสูงส่งยิ่งกว่า และเป็นประโยชน์ยิ่งกว่า ของเทพเหล่านั้น เพราะลูกบรามินเท่านั้นที่จะมาเป็นผู้ช่วยของพ่อ คำถามของ Murli ในวันนี้ ลูกๆนั้นช่วยพ่อในเวลานี้ได้อย่างไร อะไรคือรางวัลที่พ่อจะให้กับ ลูกๆผู้ช่วยของท่าน คำตอบบาบานั้นกำลังก่อตั้งอาณาจักร บริสุทธิ์และความสงบ และเรานั้นกำลังมาเป็นผู้ช่วยของท่านด้วยความบริสุทธิ์ เรานั้นกำลังดูแลไฟบูชายัญที่บาบาได้สร้างขึ้นมา และดังนั้นบาบาแน่นอนก็จะให้รางวัลกับเรา ในยุคบรรจบพบกันนี้เท่านั้นที่เราได้รับรางวัลที่ใหญ่มากๆ เดี๋ยวนี้นั้นเรามาเป็นตรีกดาชิ ผู้ที่ร่วงรู้ ตอนต้นตอนกลางและตอนจบ ของโลกและเราก็จะนั่งอยู่บนบัลลังก์ในอนาคตนี่คือบัลลังก์ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติ จุดแรก ให้เอาโลกอันไม่มีขีดจำกัดนี้ออกไปจากหัวใจของลูกและตัดการติดยึดของลูก อย่าได้ติดยึดหัวใจของลูกอยู่กับมัน จุดที่สอง จงมาเป็นผู้ช่วยของพ่อและเพื่อที่จะได้รับรางวัล ข้อที่หนึ่งให้คงอยู่อย่างปราศจากร่าง ข้อที่สองจงกลับมาบริสุทธิ์ ข้อที่สาม ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองข้อที่สี่ จดจำบ้านที่แสนหวานของลูกและอาณาจักรที่แสนหวานของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะ ด้วยสติปัญญาที่เต็มไปด้วยศรัทธาด้วยการรักษาคุณสมบัติพิเศษของลูกไว้เบื้องหน้าลูกและขณะเดียวกันให้เคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความสุขอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเก็บคุณสมบัติพิเศษของลูกทั้งหมดไม่ใช่ความอ่อนแอของลูกไว้เบื้องหน้าลูก และลูกนั้นจะมีศรัทธาอยู่ในตัวลูกเอง อย่าได้คิดถึงความอ่อนแอของลูก มากเกินไป แล้วลูกนั้นก็จะเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมีความสุข ให้มีศรัทธาว่าพ่อนั้นคือผู้ทรงอำนาจ และดังนั้นผู้ที่จับมือของท่านไว้ แน่นอนก็จะข้ามไปได้ ผู้ที่สติปัญญานั้นมีศรัทธาเช่นนั้นตลอดเวลาจะมาเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะ ขอให้มีศรัทธาอยู่ในตัวลูกเอง ศรัทธาในพ่อและเต็มไปด้วยศรัทธาในทุกฉากของละคร ในขณะที่ลูกเฝ้าดูมัน แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นผู้ชนะได้ คติพจน์ในวันนี้ ให้คงความสูงศักดิ์ความบริสุทธิ์ แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นผู้ที่ละวางจากการดึงดูดที่จำกัดได้ อัจฉะ โอมชานติ